นางแม่น้องในแผนการใหญ่แตกหมดแล้ว ในที่สุดความลับที่ปิดบังมานานตอนนี้ได้ถูกเปิดเผยไปหมดแล้ว ผลตรวจจากพม.และสำนักพุทธออกทำเอานางแม่น้ำตาคลอ คนที่ไปกราบบางคนเรียนตั้งแต่อนุบาลจนจบป.ตรีหรือป.โทก็มีเยอะ ใช้เวลากี่ปีหมดเงินกี่ล้านสุดท้ายสิ่งที่ได้มาคือความหลงงมงายในความเชื่อที่ผิดไป นายไนท์และกลุ่มเชื่อมจิตทั้งหมดมโนเอาเองกับประเทศไทยถึงว่าไม่ก้าวหน้าในทุกๆเรื่อง ถ้าเชื่อมจิตแล้วยังมีทุกข์มีความโลภมีความโกรธความหลงอยู่จะเชื่อมจิตเพื่ออะไร เราประชาชนเหนื่อยใจกับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องของธรรมชาติที่อาศัยกันเกิด เราจะต้องอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆถ้าศึกษาพุทธศาสนาแบบจริงจังเนี่ยมันไม่ยากมากเลยนะ ถ้าเรียนแล้วจบถึงปริญญา9นี่ถือว่าสุดยอดแล้วยิ่งถ้ามีการเชื่อมจิตนี่ไม่อยากคิดคือมโนดีๆนี่เอง ท่านผู้ชมถือว่าได้บุญใหญ่ที่ได้ช่วยปกป้องศาสนาและที่สำคัญได้กดไลค์ให้กับช่องเรา พระพุทธเจ้าท่านไปนิพพานแล้วท่านไม่มีอาสวะพยานที่จะต้องมาเกิดอันดับทั้งดับสูญไปแล้ว สิ่งที่เหลือไว้มีแต่คำสอนเท่านั้นไม่มีใครที่จะติดต่อพระพุทธเจ้าได้อีกแล้ว เจ็ดมนุษย์ก็เหมือนแก้วถ้าเราไม่ใส่อะไรลงไปมันก็จะว่างสายเปล่าก็เหมือน นอจิตมนุษย์ที่ไม่มีกิเลสอันดับศูนย์ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายแล้วถ้าใครคิดว่าติดต่อพระพุทธเจ้าได้คือหลอกลวง ขอบคุณทุกท่านที่ออกมาเผยความจริงที่คนหากินกับศาสนาที่กำลังทำลายพระศาสนา ดูหนังเรื่องสาธุธรรมให้เห็นภาพเกี่ยวกับการทำบุญสมัยนี้เลย ทุกอย่างคือธุรกิจมีรายได้ไม่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนตรวจสอบไม่ได้ นางคนนี้ของนายได้ออกมาบอกว่าซูมคือกายสังขารกายสังขารคือดินน้ำลมไฟในร่างกายของเรา มโนสังขารคือจิตที่ปรุงแต่งมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือร่างกาย คือความรู้สึกร้อนหนาวเจ็บปวดทุกสัญญาคือความจำทุกสิ่งทุกอย่าง ในสมองเราสังขารคือการปรุงแต่งและจิตใจวิญญาณคือความสำเร็จรู้ พระพุทธเจ้าบอกว่าทางสายเอกของเรามีแต่อริยมรรคมีองค์8ทุกสมุทัยนิโรธมรรค มันเป็นความรู้สึกของเราอุปทานเราสำคัญของเราเองและปรุงแต่ง ต้องตั้งสมาธิตั้งสติแล้วปัญญาก็มาเอง บางคนพลาดคิดน้อยไปคือเห็นผิดเป็นชอบ ลมหายใจตัวเองเข้าออกยามที่สติโบยบินเราดึงกลับดึงเรื่อยๆจะเป็นสมาธิบอกเกิดสมาธิปัญญา ก็จะเกิดคนที่เกิดสมาธิและเกิดปัญญาทางพระพุทธศาสนาจะไม่มีใครจูงใจได้พอเกิด สมาธิก็จะเกิดฌานพอเกิดฌานแล้วมันก็จะมีปฏิสุขแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่คงทนมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป วิปัสสนาก็คือการเข้าใจธรรมะเข้าใจโลกธรรม8คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ โดยไม่ยึดติดไม่ดีใจเสียใจไปกับเหตุการณ์เหล่านั้นรู้แล้วปล่อยวางไม่สุขทุกข์ไปกับเหตุการณ์เหล่านั้นเรียกว่าวิปัสสนา เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมนี้เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเรียกธรรมอันเป็นเหตุ หรือธรรมที่เกิดแต่เหตุในคำสอนของพระตถาคตเรียกว่าอิทัปปัจจยตาหรือเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท บางคนก็คลั่งมากๆนี้แค่หลงง่ายนะหลายคนหลงผิดจิตวิปลาสเยอะนะสิ่งที่ได้ยินได้ฟังถูกสอนมาถูกเมมไว้ในจิต จิตเอาไปมโนต่อส่งต่อไปประสาทบางคนได้ยินเสียงบางคนเห็นบางคนได้กลิ่นถ้าเราเข้าใจว่า ร่างกายและจิตใจเรามันเชื่อมต่อกันมีผลถึงกันเราจะไม่หลงทางกลายเป็นนั้นนี้ นั่งสมาธิคือกำหนด อยู่กับปัจจุบันจิตสงบเมื่อจิตสงบจะเกิดปัญญาไม่ใช่เห็นสิ่งเพ้อฝัน จากพฤติกรรมของที่เห็นชัดๆคือการย้อนแย้งคนที่มีจิตสมาธิที่สูงและธรรมะที่สูง เขาจะไม่นั่งพูดไปทั่วเพียงเพราะห่วงชื่อเสียงคนที่มีสมาธิจะนิ่งไม่ทะเลาะไม่เถียงไม่สร้างพฤติกรรมที่ละบอบออกมาเด็ดขาด แต่สิ่งที่เราเห็นสองคนนี้แสดงออกคือความย้อนแย้งที่สังคมพิสูจน์ได้จากคลิปที่ผ่านๆมาบ่งบอกถึง คนที่ไม่มีสมาธิและบารมีที่จะสอนคนได้กิเลสล้วนๆที่ทำให้มันวุ่นวายสังเกตง่ายมากๆจากสอนนี้ การที่มองเห็นนรกหรือจะเห็นสวรรค์ได้จริงๆนอกนั้นก็มโนจินตนาการตามความคิดความอยากด้วยตัณหาของตน เราจะต้องไม่หลงทางไม่เสียทีที่เป็นคนฉลาดไม่นำพาญาติธรรม ให้ไปอยู่ใต้อำนาจฝ่ายต่ำกว่า หมายถึงเรื่องสติเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาที่ฝ่ายเชื่อมจิตหรือแม้จะมีลัทธิความเชื่ออื่นใดที่จะเกิดมีต่อไปอีกในเบื้องหน้า เราจะต้องเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวคลอนแคลนไป กล่าวแต่ธรรมที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ไม่ออกนอกแนวเพื่อให้ผู้อื่นได้รู้ตาม เรียกว่าให้ทำทานชนะการให้ทั้งปวงคือเดินตามอริยมรรคมีองค์8ใช้หลักสติปัฏฐาน4เจริญอยู่ซึ่งอานาปานสติแล้วจะเป็นผัก หูไม่พ่ายแพ้แก่มาร ถ้าเรื่องนี้ไม่สามารถปราบได้ก็อย่ามีเลยองค์กรที่เกี่ยวข้องประเทศไทยมีเยอะมาก คนที่หาแดกกับความเชื่อของคนเนี่ยแต่คนที่แปลกกว่าคือพวกที่ไปกราบไหว้นั้นและที่เชื่อ กลุ่มเชื่อมจิตลุกขึ้นมาแสดงออกแบบนั้นงมงายมากไม่คิดให้ดีก่อนที่จะมาไลฟ์สดให้คนดู มันเป็นเหรียญสิงด้านด้านหนึ่งเชื่อด้านหนึ่งไม่เชื่อเห็นไหมไม่คิดให้ดีก่อนที่จะให้คนเขาเชื่อ ของแบบนี้มันมองไม่เห็นฉะนั้นคิดให้ดีๆก่อนทำอะไรออกไปให้สังคมเห็นเพี้ยนหรือเปล่าต้องไปให้หมอตรวจสุขภาพจิตด้วย ศาสนาพุทธสอนให้รู้จักเหตุผลนั้นคือสิ่งที่พิสูจน์ได้นรกสวรรค์อดีตชาติ ชาติหน้าเรื่องพิสูจน์ไม่ได้ไร้ข้อเท็จจริงบอกแค่นี้ที่เหลือแล้วแต่ปัญญาของแต่ละคนที่มีสติคิดรู้แจ้ง จุดเริ่มต้นคือคุณอยากได้อะไรการนับถือศาสนาเพื่อให้ได้นั่นได้นี่เห็นนั่นเห็นนี่ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าแก่นของศาสนาไม่ได้อยู่ตรงนั้นอย่าได้ไปสนใจมัน เพราะมันไม่ใช่ธรรมะเมื่อคุณอยากเห็นอยากถึงอยากนั่นนี่ตามนั่นก็คือกิเลสเมื่อไม่ไปสนใจคุณก็ไม่ถูกหลงถูกกอหลอกแล้วนะ มนุษย์บางคนอยากจะเป็นผู้วิเศษ ให้ไปศึกษาโยคีอินเดียเลยผู้วิเศษเต็มท้องถนน ยันหัวฝังดินยันนั่งกินแค่แดด เป็นปีๆสุดวิเศษนิยมเลยแล้วอยากจะวิเศษไปเพื่ออะไร เป็นคนธรรมดาไม่ดีหรอหรืออยากจะเป็นเทพจะได้หายตัวได้แบบนี้หรอ คนปฏิบัติถ้ามีความอยากไม่มีทางได้เห็นธรรม ถ้าเราตามใจให้ทันส่วนมาเลยอยากรู้อยากเห็นทุกคนที่พูดลงตัวต่อนอกัน ขอทุกคนคิดดีทำดีพูดดีมีกตัญญูต่อผู้มีคุณและมีความเชื่อ ศรัทธาในคำสั่งสอนแก่นธรรมของพระพุทธองค์มีอาจารย์ให้คำแนะนำที่ดีๆคนประเทศอื่นไม่มีเรื่องบุญเรื่องทานเขาก็อยู่กันมาได้ ทำไมคนไทยมันจะมีอะไรมูเตลูเวทคุณไสยอวิชชาจนพาชีวิตไร้สติได้ขนาดนี้ ถ้าพระพุทธเจ้ามองเห็นก็คงได้แต่นั่งหัวเราะกับพฤติกรรมประหลาดๆของคนไทยที่มาเชื่อมจิตนี้แล้วแน่ๆประเทศที่มีหน้าสื่อเป็นไสยศาสตร์มากกว่าวิทยาศาสตร์ก็เป็นแบบนี้แหละ เรื่องแบบนี้ยังต้องพิสูจน์กันอีกว่าจริงไม่จริงๆแล้วไงไม่จริงแล้วความรู้ที่ถูกต้องมีมากมายในออนไลน์ แต่คนเราก็มักดื้อดึงเชื่อว่าความคิดความเห็นของตัวถูกต้องหรือไม่ก็ฉันชอบฉันพอใจแบบนี้ก็ว่ากันไป การที่เรานั้นนั่งหลับตานานๆแล้วเงียบตอนแรก เราจะจิตคิดไปทุกเรื่องที่คิดไปเรื่อย แต่สักพักถ้านิ่งแล้วจะเหมือนภายในตาเราจะเป็นภาพเหมือนซูมเข้าซูมออกไม่ชัดว่าคืออะไร และจะพยายามเพ่งเหมือนว่าเราอยากเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ได้มีอะไรให้เห็น แต่คิดว่าไม่เคยรู้สึกว่าต้องไปค้นหาอะไรเพราะในความเป็นตัวคนเรา จะมีความเชื่อความมโนบวกเข้าไปอยู่แล้วการที่บอกตัวเองหลุดไปแบบตัวลอยไป แล้วมีใครมาปลุกหรือสัมผัสแล้วบอกว่าตัวเองกลับมา เราประชาชนคิดว่านั่นคืออาการของคนที่กึ่งหลับกึ่งตื่นมากกว่านะ สุดท้ายถ้าไม่ทำอะไรเลยชีวิตมันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละจะมาหวังทำบุญแล้วชีวิตจะดี ขึ้น มโนเพ้อพบทั้งนั้นศาสนาเองก็มายคติไม่มีอะไรคือเป็นจริงใดๆล้วนเป็นกุศโลบายไม่ให้มนุษย์ทำความชั่วแค่นั้นเอง ทำไมคนยุคนี้อยากรวยอยากได้บุญอยากมีเกราะป้องกันชีวิตแต่ไม่มองสิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัว ปู่ย่าตายายทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือเสียไปแล้วดูแลให้ดีซิบางคนอ้างก็ดูแลอยู่แล้วปกติก็ทำอยู่แล้ว ก็ทำเพิ่มซิดีกว่าเราไปทำให้คนเหล่านี้ซึ่งจริงไม่จริงไม่รู้ทำให้อย่าไปกเกณฑ์ว่าต้องทำแค่นี้พอแค่นี้ดีแล้ว ถ้าเราอยากให้ชีวิตดีขึ้นอย่าไปตะเกียกตะกายหาสิ่งจอมปลอมมากมายทั้งที่มงคลชีวิตก็อยู่ใกล้ตัวแท้ๆขนาดกิ่งกาบเปลี่ยนสีเองได้คุณสองคนเชื่อมจิตที่ออกมาพูดนี้แค่ต้านทานพลังของคนที่เข้าไม่เชื่อไม่ไหวเลยยอออกตัวก่อน ทางลัดไม่มีอยากได้ธรรมะต้องปฏิบัติเองให้ดูพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างของจริงก็มีให้ดู พระพุทธเจ้าคือจริงที่สุดในโลกใบนี้แล้วอยากได้ความรู้ก็ไปตามวัดวาอาราม ไปหาปุถุชนคนธรรมดาที่ตีตนเสมอทำตัวเก่งกว่าองค์พุทธสุดท้ายแล้วก็มีแต่มโนทั้งนั้น สมมุติว่าถ้าเพื่อนเราบอกเราว่าอยากจะปล้นคนจนถ้าเป็นคุณได้ยินก็จะเบอร์กะโหลกไปทีหนึ่งทุกอย่างก็จบ แต่ถ้าเราไปถามมันว่าจริงหรือจะทำยังไงและทำเมื่อไหร่แบ่งกันอย่าง ไงเรื่องก็อาจจะลุกลามไป แค่นี้ก็มโนหรือมีพฤติกรรมอะไรแปลกพิสดารขนาดไหนไม่ใช่เรื่องแปลกเลย มันแปลกที่ทำไมมีกลุ่มคนที่ดูเหมือนปกติไปหลงใหลกลุ่มคนกลุ่มนี้ ควรจะนำมาศึกษาทางความคิดจิตใจมากกว่านะ มีการทำบุญโดยไม่ใช้เงินเลย ไม่ต้องลำบากออกไปแสวงบุญที่โน้นที่นี่ แต่ได้บุญมากกว่าคือการสวดมนต์เจริญสเตินสมาธิทุกๆวันง่ายๆ ไม่เบียดเบียนตัวเองแต่คนมันไม่ชอบทำกัน จิตมันก็เรื่องของจิตมังไม่เห็นลมมีจริงไหม มองเห็นลมไหมพูดกันเรื่องที่ทองไม่เห็นคนเอ๋ยคนรู้จักตัวเองงอให้มากๆก็พอแล้วละ โลกแห่งความเป็นจริงของมนุษย์คือนอนกลางคืนตื่นเช้ามาแปรงฟันกินข้าวเช้าไปทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัวนี้คือเรื่องจริงแห่งมนุษย์ทั่วโลก การทำสมาธิเป็นเรื่องดีนะแต่คนไทยหมกมุ่นกับการทำสมาธิเกินไปที่ไหนเขาว่าดีไปหมด จนกลายเป็นความไร้สาระไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยถ้าคนไทยหมกมุ่นเกี่ยวกับการเรียนภาษา ทำมาหากินเทคโนโลยีประเทศเราจะเจริญแน่นอนแต่แบบนี้บอกตรงๆว่าไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยสิ้นหวังจริงๆ บางคนไม่มีต้นทุนแม้แต่บาทเดียวแต่ได้บุญมากกว่าการทำทานการทำสมาธินั้นสามารถฝึกได้ด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เชื่อคนนะ นอกคนนี้นอกจากเชื่อตนเองเท่านั้น แล้วจึงลงมือปฏิบัติหลงทางเพราะจิตใจหวั่นไหวตามกระแสดอกบัวติดปม